พม่าเขาเขียนมาให้ด้วย เขาก็เพ่งเล็งเราไปทางจารบุรุษอีกตอนนั้นปีดีก็ออกจากเมืองไทยใหม่ๆเราก็เลย เห็นเขาไม่ยืนยามเมื่อคืนน่ะเขาสั่งว่าจะไปจากที่นั่นต้องแจ้งเขาเจ็ดวันสามวันข้างหน้าก็เลย ขอลอง ว่า ไปเดี๋ยวนี้ไม่เป็นภัยก็จะไปเดี๋ยวนี้เลย ก็เดินทางจะไปประมาณสิบกิโลถึงท่าแพ เลยจะแพไปสองกิโลก็ไปเจอวัดวัดหนึ่ง เขาเรียกวัดเปลวบ่อพูดตอนนั้นน่ะ ตอน ญี่ปุ่นขึ้นเมืองไทยอ่ะ มาปะทะกันตายกันเยอะเลยล่ะ ไปฝังไม่มีที่เว้นว่างแล้วอยากจะเจอผีไม่เห็นผีสักที เพราะไม่กลัวผีตอนนี้อยากเจอผี ทีนี้ กลางคืนผีก็หลอก มันหล่นจากต้นยางมาใส่เราเรากางกดอยู่ใต้ต้นยางจะมันเอาผี ผลสุดท้าย ก็ไม่มีอะไรอ๋อผีเป็นอย่างนี้เอง นึกว่าจะทำไง กลางคืนไม่นอน ทั้งเช้า ไปบิณฑบาตฉันแล้วก็ นอนไม่มีใครกล้ามากล้าแล้วเพราะว่าผีนั้นมันดุจริงๆอ่ะเขาปลูกบ้านให้มัน ที่จะปลูกบ้านมันไปกินคนก็สี่คนว่า ลือวัดไปหมดมันก็เลยต้องให้ปลูกบ้านมันไม่งั้นจะไม่กิน บนบ้านเราก็ไม่พบไม่ขึ้นไปเพราะว่าเขาบอกกลางวัน ฝนตกตกมันยัง ไปพักทั้งถุนยังบอกผีผีมันบอกมึงเย็นมึงเลยมึงเย็นมึงจะยินชัดเจนแต่ไม่มีคนก็วิ่งหนีทั้งทั้งฝนฝน แล้วก็ไม่ไปพักบนนั้นพักต้นมะนาวผีก็ต้นยาง มันหล่นใจอย่างควายทุกตัวไม่มีอะไรหรอก อะไรก็ไม่มีห่างกันแล้วเม็ดเนี่ยกลางวันมันก็ยังกล้าหลอกอีก วิ่งมายังควายจากฝูงวิ่งมา เสียงครึ่งครึ่งกันเหมือนป่าจะพังพอโผล่กดมาดูก็ตัวแดงๆ เราอ้อมเราเนี่ย ไม่มีหางเลย แต่ตามันเหลือเกินเท่าไข่ไก่ มันแวบแวบมันไปท้ายรถนั่นเนี่ย กลางวันมันยังกล้าหลอกเรากลางคืน พอเราตีหนึ่ง มันก็เข้าให้เราลำ คืนละสองทีสามที การลำที่สามที่สี่คืนที่สามที่สี่ก็ มันให้หัวเราะด้วยนั่งให้สั่นเราก็เอ๊ะทำไง ภาวนาอะไรไม่หยุดพาหงแปลอะไรแปลก็ทำได้หมด แต่มันก็ไม่ฟัง แล้วคืนที่ห้าว่ากรรมกรรมกรรมมันก็หยุด เราเอ๊ะแปลกว่ากรรมกรรมทำไมหยุดได้ มันนึกก็อ๋อพระเจ้าก็บอกว่ากรรมมันจะกุมหิแล้วมีกรรมเป็นเรื่องเกิด กรรมอัตถุแล้วมีกรรมพันธุ์ผีก็ต้องมีกรรมเหมือนกัน และอยู่ที่นั่นสบาย ต่อมาคนก็มาขอของกันผี มาขอกันผีนะเข้าคนจากสิบคนเป็นยี่สิบคนเป็นสามสิบคน ทหารมั่นตรงที่ กรมทหาร เขาก็เอารถเอ็มซีสิบล้อทุกคนไปเยอะแล้วไปขอได้ของดี เราไม่มีจะให้หรอก ตอนนั้นบวชได้แปดเก้าพรรษาท่านเอง ก็เลย หนีจากนั้น ก็มา มาที่ภูเขาแก้วเห็นลิบๆระยะทางที่หลังทราบว่าเป็นยี่สิบสองกิโล จากตัวตัวเมืองไปยี่สิบสองกิโล แล้วเราเดินไปที่ ที่สถานีรถไฟสิบกว่ากิโลแล้ว เป็นสามสิบกว่ากิโลก็ไปถึงนั้น ขณะที่เดินไปกลางวันแดดร้อน ก็ไปพักหลังบ้านแขกเขาอิสลาม ประมาณยี่สิบวาเนี่ยมันร้อน เขาปืนยิงเรา คงจะไม่ใส่ลูกควันกบมาหาเราไม่เห็นมีนกมีอะไร เราก็ตกใจไปเอ๊ะ วันนี้ใจร้าย แล้วก็เดินต่อมันตอนนั้นทางรถก็ไม่มี ที่พูดมันสองพันสี่ร้อยเก้าสิบ ทางรถก็ไม่มีตอนนั้น แล้วเดินตามถนนไป ไปที่อำเภอลันตกาตอนนั้นเป็นกิ่งอำเภอ เข้าไปในเขาห้าโมงเย็นนี่ก็กลางกด ตอนนั้นถืออิสลามคือคริสเตียนกัน ทีนี้เขาก็ล้อมเราถามว่ามาจากไหนจะไปไหนบวชกี่พรรษา ฟ้ามีเจ้าฟ้าสวรรค์แขวนกะไล ทำบุญกรวดน้ำไปให้พ่อให้แม่เห็นแต่พระไปขี้ ไว้ในส้วมเห็นหนอนกินหมด เออเราสงสัยเขาไม่ไหว เขานุ่งตะโหลงโดยมาก ผ้าเข็นหัวถือ มีดสำหรับหวดไล่อย่างเงี้ย เอ๊ถ้าไม่ดีถามว่าที่นี่เขาไม่ถือศาสนาพุทธโยมเขาไม่มีใครถือเราเขาบอก มีแต่ถือคริสเตียนอิสลาม เอ๊นึกใจว่าจะกินข้าวยังไงวะเนี่ย แล้วก็กลางกฎจะแล้วด้วยดิ อันนี้ก็บอกว่ามีแต่ศาสนาพุทธมาถือศาสนาเขา นานนี่ยัง มีพระครูอ่ะบวชยี่สิบสี่พรรษาแล้วยังไม่ ยังมาถือศาสนาเขาเลย ถามว่าตายยังยังอยากเจอไหม แต่มาก็ว่าอยากเจอสิ เขาก็มานั่งข้างๆขวามือ ถามว่าท่านรู้จักผมเหรอเรียกผมมาบอกไม่รู้จักโยม รู้ว่าโยมที่เขายืนอยู่เนี่ยเขาถามว่า โยมมาถือศาสนาเขาเป็นพระครูบวชยี่สิบสี่พรรษาจริงไหมบอกจริงครับ ทำไมโยมถือศาสนาอิสลามด้วยหรอ ก็บอกศาสนาพุทธลวงโลกหลอกลวงประชาชนอนรก มาขู่สวรรค์มาล่ออย่างเงี้ย อาตมาบอกว่าเนี่ยอยากจะเจอโยมแล้วก็จะถามโยมโยมพูดให้เข้าใจอาตมาจะถือศาสนาอิสลามศาสนาคริสต์ด้วย ตอนนั้น โยมคนเขา เขาเป็นโต๊ะอิหม่ามเขาชื่อพยอมแต่ คนหนึ่งชื่อปราโมท เป็นโต๊ะเขาเรียกว่าเป็นบัตรหลวงนะ เขาสอนอยู่ที่นั่นเจ็ดวันก็มาสอนทิ้งอีกสี่วันก็จะมา เขาถามปัญหาว่า ว่ามีเจ้าฟ้าสวรรค์แขวนเจ้าไร อาตมาก็จะบอกว่าพระครูเนี่ยเขาถามอย่างเงี้ยอาตมาจะตอบยังไงมนท่านตอบให้ฟังผมอยากฟัง อาตมาบอกว่า โยมทั้งหมดเนี่ยเคยเห็นเดือนเห็นดาวเห็นตะวัน ก็เลยอย่างบอกเห็น โยมรู้ว่ามันแขวนอะไร เขาบอกเขาไม่รู้ มันลอยอยู่โยมมันไม่ได้แขวนกันอะไรหรอกโลกก็ลอยอยู่ มันลอยอยู่กลางอากาศเนี่ย โลกเราเนี่ย มันถึงไหวได้ไงนี่ก็เลยเป็นดินไหวมันไหวมันจริงได้ปะไร มันลอยแล้วมันหมุนด้วยล่ะ หมุนจากวันเป็นคืนคืนเป็นวัน และดาวเดือนก็ลอยอยู่สวรรค์ก็แขวนแบบเดียวกัน เขาบอกทำบุญกรวดน้ำไปให้พ่อให้แม่ใครเป็นคนเอาไปให้ แล้วอาตมาก็บอกว่า เอ๊ะที่บ้านโยมมีวิทยุไหม เขาบอกมี วิทยุโยมร้องเพลงร้องยี่เกทั้งผู้หญิงผู้ชายมีปี่มีชิซอมีเครื่อง บรรเลงเพลงอ่ะโยมว่ามันอยู่ในวิทยุโยมใช่ไหม เขาบอกไม่ใช่มันร้องที่ไหนอ่ะ มันก็ส่งมาจากเครื่องส่ง แล้วใครเอาที่ดังอ่ะมันมันมันดังในวิทยุโยมอ่ะ เขาบอกไม่รู้ มันไม่มีใครเอามาแล้วโยมคน มันมาเองอ่ะมันมาจากอากาศ โยมรู้มันส่งมาจากไหนบอกหลายสถานี แล้วใครมาดังสถานีโยมอ่ะ วิทยุโยมก็บอกไม่รู้ มันมาเองโยมไม่ใช่มีคนมาส่งแล้ว มันส่งเดี๋ยวนี้มันก็ดังเดี๋ยวนี้แหละ ไอ้ที่ดังที่โน่นมันก็ มันก็ดังที่โน่นมันก็ไอ้ที่ดังโน่นมันดังที่นี่ด้วย เขาบอกทำบุญกรวดน้ำไปให้พ่อให้แม่ไปยายอ่ะไอ้คนทำไปกินอะไรให้เขาทั้งหมด แต่มาก็บอกมันมืดแล้วก็จุดเทียน คุยกับเขา แล้วฉีกเทียนในกาช้างอ่ะมันมีห่อละแปดเล่มส่งให้คนละเล่มมาเล่มให้เขาจุดของเรา ถามว่าจุดทำไมก็ลองจุดดูก่อนดิ เดี๋ยวจะรู้จุดแล้วบอกให้โยมดับคนละร้อยทีมันจุดคนละร้อยทีถามว่าไฟจะมาติดโยมไปไหมติดแล้วไฟจะมาเหลือเท่าไหร่ หมดไหมเขาบอกหมดอ่าน่าจมจุดไปเถอะไม่รู้จะหมดหรอก ฉันใดก็ดีทำบุญกรวดน้ำไปให้พ่อแม่ เราไปกินอะไรแล้วกินอันเก่าแหละแล้วมันยังได้บุญไปมากด้วยกรวดน้ำไปเขาอ่ะ เขามีหนังสือเราจะก็ทำตรีถึงทำเอกเลย ที่ชื่อนิน เมียก็ชื่อรัต เนี่ยคนที่ชาย เขาก็ถวายหนังสือหมดเลยเพราะเราอยู่เขา ให้เขาเข้าใจก็เราก็เทศโปรดเขาโตอิหมัม มันก็เข้าศาสนาเราแล้วก็ ไอ้ บัตรหลวงก็ถือศาสนาเราทุกวันเนี่ย มีวัดสามวัดตรงนั้นชื่อวัด พิริกันเขาแก้วแล้วก็วัด ไทรงามและวัดหัวเขา แล้วมาก็ต่อมาอยู่เขาในถ้ำ สิบปีที่หลังนี่นะกลับไปอยู่เขา ลึก ไปกลับหกชั่วโมงแต่ว่าอาตมาเข้าไปอยู่ทางซ้ายอ่ะ ไปสิบสองเส้นมาสิบสองเส้นเดินสิบแปดนาทีตั้งนาฬิกาเดินไปไวๆนะ และพัฒนาถ้ำหมดไปสองล้านทุกวันในสร้างช่วยเป็นหนูทะลุเป็นงัวขายมันเสือ และเพิ่งมามา เมื่อพศสองพันสี่ร้อยเจ็ด สิบเจ็ดจากที่นั่นมา เดี๋ยวนี้มีถนนหนทางราบรื่นไปง่ายมาง่าย ที่นั่นมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ในถ้ำอย่างที่เราไม่เคยเห็นมา มีเจ้าถ้ำ เวลาเราใจสงบเงียบเงียบมันก็จะมาคุยด้วยอย่างดี เขาคุยดีมากเลยก็บอกคนเราเนี่ย เขาไปอยู่ในลูขี้ถามลูขี้ยังไง ก็ตัวเราเนี่ยมีแต่ลูขี้รอบตัวเราเนี่ยมีขี้เหือขี้ไข่ขี้แค่ขี้ อะไรก็ไม่รู้ขี้หูขี้ตา ขี้ตะกะแล เราไม่มีตัว เขาพูดดีจังเลยล่ะ เขาว่าเขาชื่อเจริญธรรมถามว่าโยมเป็นผีหรือเป็นคนหรือเป็นเทวดาก็บอกเรียกเขาเจริญธรรมก็แล้วกัน แล้วก็ยังบอกความลับในถ้ำอ่ะ บ่อหนึ่งน้ำในถ้ำนะเข้าไปให้ลึกที่สุด ที่จะไปได้สิบสองเส้นกันแต่อายตนะภายนอกภายในจะสิบสอง กินแล้วหายหายโรคหายภัยก็ เอาคนที่เป็นโรคประสาทไปกินก็หายเอายาออง อายุสี่สิบห้าน้องผู้ใหญ่นินไปกินก็ เดินไม่ได้ตั้งสี่ปีเป็นอัมพาตนุ่งผ้าไม่ได้ เช็ดก้นไม่ได้ให้ลูกอายุ เบ็ดสิบสองเนี่ยนุ่งให้ แล้วก็ให้ไปกินอาบขาเข้าไปก็ขึ้นคอไปก็แล้วก่งคอไป ก็ขากลับก็เดินก็กลับเอง เนี่ยศักดิ์สิทธิ์มากเลย แต่บอกอีบ่อหนึ่ง กินแล้ว มันให้รักให้หลงกันก็เอาคนไปกินมันหลงรักกันคนอายุสิบหกก็ห้าสิบแปดได้กันได้ แล้วถ่ายใส่เลยอุจจาระใส่ ถ่ายแล้วคืนที่ทั้งที่สามมาปูดขึ้นเลยดังอุกอูน มันพาไม้นิ้วขึ้นมาสามเขาเรียกไม้เหลาเตามังงนอ่ะคือไม้ตะเคียนอ่ะ หกกว้างหกนิ้วหนานิ้วครึ่งอ่ะ ยาวหกศอกก็เดินไปตั้งสิบกว่าวา แล้วตั้งแต่วันนั้นก็ไม่กล้าถ่ายแต่อีก ไอ้บ่อนั้นก็เข้าไปหกหกเส้นนะ ก็กินแล้วก็บอกหายเมาลูกขี้หาเมาลูกขี้ไปไง คือคนเรามีแต่ลูกขี้ บ่อพิสดารบางวันก็มีน้ำบางวันก็ไม่มีลึกตั้งสิบกว่าวา บางวันก็น้ำไหลออกมาเต็มเลยแล้วก็กั้นอิฐใส่ทุกวันเนี่ย สูงเมตรครึ่ง บางวันก็ล้นออกมาบางวันก็เอาก้อนหินโยนไปดังก้งกังก้งกัง มันมีลักษณะคล้ายมันช่องคลอดผู้หญิง มันลีเหมือนกันเลยล่ะ เนี่ยเป็นที่ศักดิ์สิทธิ์และสร้างมาตรงนั้นนะ สองล้านกว่าบาทศักดิ์สิทธิ์จริงๆเลยถ้ำอันนี้ที่ไหนก็ไม่เคยศักดิ์สิทธิ์อย่างนี้ทีอ่ะ ถ้าที่บรรยายมาก็สมควรแก่เวลา ขอให้ญาติโยมตั้งใจฟังและตั้งใจดูแล้วเอาไปนึกคิดดูอ่ะที่อาตมาพูดเนี่ยเป็นปรมัตถธรรม ธรรมที่ชักนำสัตว์ทั้งหลายออกจากโลกโลกคือหมู่สัตว์โลกคือความแก่ความเจ็บความตาย ที่ญาติโยมกลัวต้องกินต้องใช้วิบากของขันธ์ต้องแก่ต้องเจ็บความตาย ใครเกิดมาที่จะไม่ตายนั้น จะไม่มีเลย จะต้องถอน ตายทับแผ่นดินถมแผ่นดิน ทุกคน ร่างกายเกิดเป็นเด็กเล็กน้อยก็จ้อยลอยเรี่ยวแรงแข็งขันก็ไม่มีพี่น้องพ่อแม่พากันอาบน้ำให้นอนเปล อยู่ไม่นาน ชายก็เป็นหนุ่มผู้หญิงก็เป็นสาว ดังว่าบุพาวิภาผ่านเหมือนว่าจะอยู่คู่โลกของสงสาร อยู่มาไม่นานหนังเหี่ยวค้างยานผม งอกฟังหัก แก้มตอบ นี่มัน นี่แหละนะวันไม่ไม่เที่ยงจะเถียงเลย เอวังก็มี